สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันวันนี้วันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคม 2567 ครับช่องตองพรพรหมครับก็ มาบอกพี่น้องชาวนาครับที่คอมเมนต์มาถามว่า เมื่อตรวจสอบสิทธิ์ในเว็บไซต์ทะเบียนเกษตรกรแล้วพบว่าอยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบ จะได้เงินไร่ละพันหรือไม่ คำตอบครับ อันนี้กรมส่งเสริมการเกษตรเขากำลังมีการตรวจสอบการลงทะเบียนปลูกข้าวของพี่น้องชาวนาอยู่นะครับ ถ้าหากว่าตรวจสอบแล้วผ่าน ต่อขั้นตอนต่อไปเขาก็จะส่งข้อมูลไป ยังธนาคารธกส. ก็จะมีการโอนเงินให้กับพี่น้องชาวนาต่อไปครับ แต่ถ้ารายใดตรวจสอบแล้วไม่ผ่านหรือมีปัญหาอะไร ก็จะต้องแก้ไขกัน พอแก้ไขเสร็จ กรมส่งเสริมการเกษตรเขาก็จะมีการตรวจสอบใหม่ พอตรวจสอบใหม่แล้วผ่านก็จะทยอยส่งไปให้ธกส.ธกส.ก็จะโอนต่อไปนะครับ จะเห็นได้ว่าในระยะนี้ มีหลายหมู่บ้านแล้วนะครับที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอได้แจ้งเรื่องไปยังผู้นำหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้าน หรือผู้เกี่ยวข้องในหมู่บ้านให้แจ้งเกษตรกร หลายรายนะครับที่มีปัญหาการลงทะเบียนปลูกข้าวยังไม่ครบถ้วนถูกต้องสมบูรณ์ให้ไปดำเนินการแก้ไขกับสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ กลุ่มนั้นก็ พอสำนักงานเกษตรอำเภอได้แก้ ท่านได้แก้ไขแล้วสำนักงานเกษตรอำเภอก็จะบันทึกข้อมูลไปกรมส่งเสริมการเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรตรวจสอบอีกครั้งถูกต้องครบถ้วนแล้วก็จะทยอยส่งให้ธกส.นะครับ ซึ่งต่อไป ใครที่ผ่านการตรวจสอบแล้วนะครับ ต่อไปกรมส่งเสริมการเกษตรเขาก็จะส่งข้อมูลการลงทะเบียนปลูกข้าวให้ธนาคารธกส.ธกส.ก็จะโอนตามข้อมูลข่าวเขาบอกว่าธกส.จะโอนในเดือนมกราคมนี่2 ครั้งนะครับ สัปดาห์วันอังคารสัปดาห์ที่2ของเดือนมกราครั้งที่1แล้วก็วันอังคารสัปดาห์ที่2ของเดือนมกราเป็นครั้งที่2นะครับ ใครดำเนินการแก้ไข ก่อนวันที่ กรมส่งเสริมการเกษตรส่งข้อมูลไปธกส.ก็จะได้เงินเป็นงวดๆไปครับ เขาจะส่งข้อมูลไปธกส.ครั้งหน้าวันที่6 มกรานะครับ68หลังจากนั้น ประมาณวันอังคารสัปดาห์ที่2เขาก็จะโอนนะครับธกส.จะโอน กรมเสริมการเกษตรจะส่งข้อมูลไปธกส.ครั้งที่2 20 มกราคม68หลังจากนั้นประมาณปลายเดือนมกราก็โอนก็ราวๆสัปดาห์ที่วันอังคารสัปดาห์ที่4ของเดือนมกรานะครับ แต่ละเดือน ก็จะมีการส่งข้อมูล คนที่อยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจสอบนี่แหละใครตรวจสอบแล้วผ่าน นะครับก็จะส่งข้อมูลให้ธกส.
ธกสก็จะดำเนินการโอนทุกวัน อังคารสัปดาห์ที่ 2 ของเดือน กับวันอังคารสัปดาห์ที่ 4 ของเดือน ในช่วงเดือนมกราคมกุมภามีนาทำนองนี้นะครับ ต่อไปเดือนเมษาเนี่ยเขาจะส่งข้อมูล กรมส่งเสริมการเกษตรจะส่งข้อมูลไปให้ธกสเดือนละครั้งธกสก็จะเริ่มโอนเดือนละครั้งในเดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ซึ่งจะโอนไปเรื่อยๆ จนกว่าเกษตรกรที่ลงทะเบียนปลูกข้าว จะได้เงินครบทุกรายนะครับ สำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ